กราบเนี่ยสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วผมกับโจโจ้บอยนะ ก็วันนี้ผมทุน 1,000 เรียกว่าผมจะมาเล่นอะไรพิเรนกันอีกแล้วฮะเรียกว่าวิธีนี้เนี่ย อาจจะบวก คือบวกถ้าบวกเนี่ยก็คือแบบอลังการมากเลยแต่ถ้าไม่บวกนี่ก็เรียกว่า เจ๊งเจ้าไม่ต้องเล้าหรืออะไรทั้งสิ้นครับผม เออ พร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะคลิปนี้บอกเลยว่าทำเป็นตัวอย่างสนุกสนานเท่านั้นครับผมขอแค่ท่านชมเนี่ยกดไลค์กดซับให้ก็พอครับผมแต่สำหรับใครที่อยากจะ เล่นนะ ก็ไป หาไปเล่นกันเอานะครับผมผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วถ้าใครอยากจะเล่นนะ ก็สมัครกันเอาครับผมไป ก็เลือกห้องเป็นห้องกลางแล้วกันครับผมวันนี้มา เป็นห้องจับเวลาผมเพราะเราจะตีแบบคนเดียวและเราก็จะต้องปรับ bet เนี่ยให้แบบ อลังการนิดนึงครับผมนี่ทุน 1,000 เราจะเล่นกันที่ bet ละ100กันไปเลย <laughs> ซึ่งเราจะมีโอกาสตีได้10ทีเพราะฉะนั้นผมจะหาตัวเปิดก่อน นี่ตัวแว่นก่อนเลยสวยงามเอามาก่อน100ถึงว่าเจ๋งแจ๋ว มา เป็นตัวไหนดีท่านผู้ชมนี่มะ เดี๋ยวเรารอก่อนใจเย็นๆครับ เราจะหาตัวที่มันเหมาะสมมั่นมือ พอดีมือพอดีเท้าในการเรา ตบปั๊วเปรี้ยและแม่งต้องมา อย่างเช่น กบ ไม่ก็ โจรสลัดนะ โอ้โหเกินไปแล้วท่านผู้ชม อย่างนี้ต้องหน้ากากช่วยลูกพ่อช่วยด้วย1 2โอเค ลิ้นแทบพันลิ้นแทบพัน หน้ากากช่วยพ่อด้วย <laughs> มา เฮ้ยโจรสลัดป่ะ เราลองโจรสลัดสักทีฮะ5ทีพอ รับโจรสลัดนะเราตันอยู่ที่5ทีฮะ1 2 3 4โบะโอ้ เท่าทุน คือโจรสลัดมันคูณแค่5ครับผมเราจะตันได้แค่5ทีเท่านั้นนะ เฮ้ยเมื่อกี้หน้ากากมาว่ะ รอไว้ก่อน กบดีกว่า กบเนี่ยตัวละพันนะ ตัวละพันนะถ้าตีแตกออกมา1 2 3 4 5พอเลยเข้าเนื้อ yes แม่ เชสแม่เลยอะ โอ้โห ผมว่านะ ผมว่าไม่น่ารอดว่ะท่านผู้ชม <laughs> เอาไงดีวะ จะปรับ150แล้วตีค่อยๆก่อนไหม ปรับ150แล้วตีตุ่นแว่นกับตุ่นแรงงานก่อนไหม คือเราเล่นโหดเกินไปเราเล่นแบบ เอ๊ยังไงดีท่านผู้ชมแล้วตุ่นอย่างอื่นก็ไม่มาแล้วด้วยดูดิ โอ้โห บอกแล้วว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ๊งง่ายมากครับ กบและกันมาวัดดวงมาเลยกบครับผม2ทีเบ็ดละ100มา ป่ะ1 2โอ้โห คืนทุนมา เอาหน่อยเพื่อน ทีตัวรายงานโอ้โห1โอ้ยไม่มาจริงดิเพิ่มเบ็ดหน่อย1 2โอ้โห3ต้องคู่หน้า3อีกทีโอ้โห ไม่มาจริงดิโอ้โหเกิน10วิสุดท้ายครับอ่ะเบ็ด50โบ๊ะโอ้โหถ้าทีหนึ่งแตกนะ เราบวกเลยอ่ะโอ้โห อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปในเพียงเท่านี้แล้วกัน แม่งเอ้ยกบช่วยชีวิตโถ่เอ้ยวันนี้แทบเจ๊ง อ่ะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมเล่นสนุกสนุกนะบ๊ายบาย
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着“秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊。